ดงผวา7
หลอนล้ำเขต กลางคืนในป่าชายแดนเงียบผิดปกติ ลมที่เคยพัดแรงตอนเย็นกลับหยุดนิ่ง บ้านพักเวรไม้เก่าทั้งหลัง วังเวงอยู่ในความมืด เทนนั่งอยู่ข้างๆหน้าต่าง ในมือกำปืนไว้แน่น เขาเฝ้ามองแนวรั้วที่อยู่ห่างไปไม่เกิน10 เมตร ป้ายืนกอดอกอยู่ริมผนัง แบงค์นั่งขัดสมาธิบนพื้น ข้างๆมีวิทยุสื่อสารที่ไม่มีสัญญาณวางอยู่ ส่วนจันออกไปตรวจข้างนอกเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน ทุกคนอยู่ในสภาพไม่ปกติ หน้าซีด ผิวเย็นชื้น เทนจ้องไปที่เงาดำบางอย่างนอกแนวรั้ว รูปเงาคล้ายผู้หญิงยืนหันหลัง ยืนนิ่งสนิทอยู่บนพื้นโคลน ผมยาวทิ้งตัวถึงกลางหลัง ลมหายใจเขาชะงัก ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียว กลิ่นเหม็นเน่าโชยมากับลม คล้ายเนื้อเปื่อยที่ทิ้งไว้กลางแดดหลายวัน ต้าเดินเข้ามาใกล้หน้าต่าง สายตาเขาชะงักที่เงานั้นเช่นกัน แบงค์ยังนั่งเงียบตาแข็ง ข้างวิทยุที่ส่งเสียงซ่าอยู่เป็นระยะ ท่ามกลางความเงียบสงัดนั้น เหงื่อไหลซึมจากไรผมของเทน เขาเริ่มได้กลิ่นคาวบางอย่าง ที่เหมือนจะลอยออกมาจากเงานั้น เงาไม่ขยับเลยสักนิด แต่รู้สึกเหมือนมันขยับใกล้ขึ้นทีละนิด โดยไม่ต้องเคลื่อนไหว เสียงขูดเบาๆดังขึ้นจากฝาบ้านฝั่งตรงข้าม เหมือนมีบางอย่างลากผ่านผนังไม้ ด้วยเล็บที่ยาวเกินมนุษย์ ตาถอยหลังทันที สะโพกชนโต๊ะเสียงดังเบาๆ แบงค์เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาเบิกโพลงจ้องฝ้าเพดาน อ้าปากค้างเล็กน้อย น้ำลายไหลลงคาง เห็นได้ยินเสียงฝีเท้าแฉะๆจากข้างนอก หันขวับไปทางประตูทันที เงานอกแนวรั้วยังอยู่ที่เดิม แต่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเดินวนอยู่รอบบ้านช้าๆ ป้าเอามือปิดปากตัวเองแน่น ตัวสั่นเบาๆ แบงค์นั่งนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เทนพยายามขยับขา แต่มันหนักเหมือนกับถูกถ่วงด้วยโคลน ลมหายใจเขาดังชัดในความเงียบ เสียงฝีเท้าหยุดลงที่หลังบ้านแล้วเงียบสนิท ไม่มีลม ไม่มีแมลงไม่มีเสียงจากป่า มีเพียงความว่างเปล่าที่กดทับจนรู้สึกเหมือนอยู่ใต้ดิน จู่ๆไฟในบ้านกระพริบวาบก่อนจะดับลง ป้ารีบเปิดไฟฉาย แต่หลอดกระพริบทีๆก่อนจะดับไปอีก เทนลุกขึ้นยืนทันที ภายในความมืด เขาได้กลิ่นโคลนผสมเนื้อเปื่อยชัดขึ้น เสียงหายใจดังขึ้นในหูขวา ไม่ใช่เสียงของเขา แต่มาจากหลังหู อุ่นชื้นเหมือนปอดเน่าๆอยู่ข้างๆ เขาสะบัดหัวแต่ไม่เจอใคร แบงค์ลุกขึ้นยืนทันที เดินไปที่ประตูหน้าบ้านอย่างช้าๆ เทนรีบคว้าแขนไว้ ผิวแบงค์เย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็ง แบงค์ยืนนิ่งอยู่แบบนั้น จ้องไปยังความมืดที่มีเงาผู้หญิงยืนหันหลังอยู่ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากหลังบ้าน ทั้งสามคนสะดุ้งพร้อมกันเห็นคว้าปืนไว้แน่นตาเอามือปิดหูแบงค์ไม่ขยับตัวร่างกายแข็งเหมือนหุ่นไม้เงาผู้หญิงนอกแนวรั้วยังอยู่ที่เดิมแต่หัวเธอเอียงข้างลงเล็กน้อยเหมือนเงยหน้าฟังบางอย่างที่อยู่ในบ้านเสียงลากเท้ากลับมาอีกครั้งคราวนี้อยู่ที่ระเบียงด้านข้าง ตามด้วยเสียงขูดผนังวนรอบตัวบ้านช้าๆเหมือนใช้เล็บยาวกรีดเป็นวงกลมกลิ่นเหม็นแรงขึ้นทุกนาทีจนแทบหายใจไม่ออกต้าคลานไปมุมห้องแล้วอ้วกออกมาเทนพยายามลากแบงค์กลับมากลางห้องพอหันกลับไปมองนอกหน้าต่างเงาผู้หญิงก็หายไปแล้วเทนขยับถอยหลังทันทีมือกำปืนแน่นจนเส้นเอ็นนูนขึ้นมาความมืดในห้องแทบมองไม่เห็นอะไรนอกจากเงาไหวๆของต้าแบงค์ยังคงยืนนิ่งตรงประตูเหมือนคนไม่มีวิญญาณกลิ่นโคลนเปียกผสมกลิ่นเน่าเริ่มแทรกซึมเข้ามาทุกซอกของบ้านบ้านเริ่มมีเสียงแปลกๆเหมือนบางอย่างไต่ไปตามโครงไม้เทนเงยหน้ามองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มขยับช้าๆอยู่บนเพดานเงานั้นคลานตะแคงข้างร่างยาวผิดปกติผมลากเป็นทางยาวปลายเล็บสีดำขูดกับไม้เสียงดังจนแสบแก้วหู ทันใดนั้นไฟฉายของต้าก็ติดวาบอีกครั้งลำแสงสว่างไปโดนเพดานเต็มๆเงาร่างหนึ่งกำลังคลานคว่ำอยู่บนคานไม้ผมยาวห้อยลงมาเกือบถึงพื้นตากลวงโบไม่มีลูกตาจ้องลงมา เล็บขูดคานเป็นรอยลึกยาวก่อนที่แสงไฟจะดับลงอีกครั้งต้ากรีดร้องออกมาสุดเสียง คลานหนีไปซุกมุมห้องเทนขยับตัวพุ่งไปคว้าแขนแบงค์อีกครั้งร่างแบงค์เย็นเฉียบและยังไม่ขยับเหมือนเดิมแต่เริ่มกรอกตาขึ้นไปบนเปลือกตาน้ำตาไหลลงข้างแก้มโดยไม่มีเสียงร้องไห้เงาคลานจากเพดานลงข้างฝาอย่างช้าๆเสียงขูดไม้ยังคงดังกึกกักไม่หยุดจู่ๆประตูหลังบ้านเปิดออกเองช้าๆลมเย็นจัดแทรกเข้ามาพร้อมเสียงหายใจถี่ๆ เหมือนมีบางอย่างคลานเข้ามาในห้องเทนยกปืนขึ้นแต่ร่างกายหนักจนยกแทบไม่ไหวมือสั่นจนกระบอกปืนแกว่งเงาในความมืดเคลื่อนไหวเหมือนหมอกหนาๆลอดเข้ามาจากใต้ประตูไหลเข้าหาแบงค์ช้าๆก่อนจะซึมเข้าไปในตัวเขาเหมือนควันซึมเข้าผ้าเปียกๆดวงตาแบงค์เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทในพริบตาเขาหายใจแรงขึ้นแล้วเดินถอยหลังช้าๆออกจากบ้านโดยไม่มีเสียงเท้าปล่อยให้ความเงียบเข้ามาแทนที่เทนพุ่งไปตรงหน้าต่างทันทีแสงจันทร์จางๆทำให้เขาเห็นแบงค์เดินไปหยุดอยู่ตรงแนวรั้วเงาผู้หญิงกลับมายืนตรงจุดเดิมชัดเจนใบหน้าเธอขาดครึ่งดวงตาเบี้ยวผิดรูปหน้าลอกเหมือนแผลเน่าที่ถูกแหวกแต่เธอกลับยืนนิ่งอยู่แบบนั้นแบงค์หยุดอยู่ห่างจากเธอไม่ถึง2 ก้าวทั้งสองไม่ขยับทุกอย่างกลายเป็นภาพนิ่งกดใจเท้นจนแน่นไปทั้งอกต้าอยู่ข้างหลังเขาพยายามคลานออกมาจากมุมเสียงกระดูกลั่นดังมาจากฝาบ้านเหมือนมีใครเคาะเบาๆด้วยกระดูกนิ้วทีละข้อบานหน้าต่างเปิดเองเสียงดังลั่น ลมแรงพัดกลิ่นศพเข้ามาจนต้องกลั้นหายใจ เทนเหลือบตาไปเห็นที่ขอบหน้าต่าง มีรอยเล็บกรีดลึกเป็นแนวยาว เหมือนมีบางอย่างเกาะอยู่ข้างนอก แต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เงาผู้หญิงก้าวเข้าหาแบงค์ช้าๆ เท้าของเธอไม่ติดพื้น แต่ลอยต่ำๆอยู่แบบนั้น แบงค์ก้าวข้ามแนวรั้วตามออกไป พื้นดินตรงนั้นเริ่มกลายเป็นโคลนหนืด มีฟองอากาศผุดขึ้นทีละจุด เหมือนบางอย่างกำลังหายใจอยู่ข้างใต้ เงาผู้หญิงเดินลึกเข้าไปในความมืด แบงค์ตามไปเหมือนคนไร้สติ แล้วทั้งสองก็หายเข้าไปในแนวป่า เงียบสนิทเหมือนไม่เคยมีอยู่ ทันทีที่แบงค์หายลับไปในความมืด เสียงกระดูกที่เคาะฝาบ้านก็หยุดลง ความเงียบแทรกตัวเข้ามาแทนที่ จนได้ยินเสียงในหู ตาคลานมากระแทกไหล่เทนเบาๆ แล้วชะโงกมองออกไปข้างนอก เขายังไม่หยุดสั่น ใบหน้าซีดจนเห็นเส้นเลือดชัดเจน ตรงแนวรั้วกลับว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่มีร่างเงาผู้หญิง ไม่เห็นแบงค์ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย นอกจากลานหญ้าเปียกที่แนวรั้ว ทั้งสองรีบปิดหน้าต่าง แต่ประตูด้านหลังกลับเปิดเองอีกครั้ง กลิ่นเหม็นเน่าปะทะจมูกจนแทบหายใจไม่ออก จันโผล่หัวขึ้นจากบันได หน้าตาเขาเต็มไปด้วยคราบเหงื่อและฝุ่น สีหน้าตกใจจนตาแทบถลนจากเบ้า เขายืนนิ่งอยู่ตรงขั้นบันได เขาไม่ได้มองเพื่อนสองคนที่ยืนอยู่ในห้อง แต่จ้องไปตรงเพดานที่เงาคลานหายไปเมื่อกี้ มือเขากำแน่น เหงื่อไหลยาวลงคาง ร่างกายสั่นด้วยความกลัว เขาค่อยๆถอยหลังลงบันไดไปอย่างช้าๆ และหายลับไปในเงามืด เพ้นกับต้าหันมองหน้ากันไม่รู้ว่าควรจะตามไปหรือหนีออกจากบ้านก่อน พื้นไม้เริ่มมีน้ำซึมขึ้นมาจากรอยแยก กลิ่นซากศพอบอวลอยู่ในโพรงจมูก เสียงลมหายใจจากที่ไหนสักแห่ง เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ดังชัดเหมือนเป่าลมใส่หูใกล้ๆ เทนยกมือปิดหู แต่เสียงยังลอดเข้ามาในหัว ต้าเริ่มบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ เขาหลับตาแน่น แล้วหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องที่พื้น ลำแสงเจอรอยเท้าเปียกๆที่ไม่ได้เป็นของพวกเขา รอยเท้านั้นลากผ่านหน้าพวกเขา เข้าไปในมุมห้องมืดๆ ไฟฉายสะท้อนอะไรบางอย่าง สีขาวซีดอยู่ในเงามืด มันค่อยๆกระดิกเหมือนตอบสนอง เทนรีบดึงต้าถอยหลัง ขาไปชนกับขอบเตียงแล้วล้มลง ร่างผู้หญิงค่อยๆผุดขึ้นจากมุมห้อง เหมือนลอยออกมาจากความมืด เธอไม่เดินแต่ลอยเข้ามาหาพวกเขาช้าๆ เส้นผมของเธอขยับเหมือนโดนลมพัด ดวงตาขาวขุ่น ไม่มีม่านตา ปากอ้ากว้างจนเห็นเหงือกแห้งๆ กับลิ้นเน่าๆที่ห้อยจากปาก ต้าหันวิ่งทันทีโดยไม่รอเทน เขากระแทกประตูบ้านแล้ววิ่งออกไปกลางความมืด เทนตามออกไปทันทีโดยไม่หันกลับไปมอง พื้นหญ้าเปียกชื้นทำให้เท้าลื่นไถลอยู่หลายครั้ง เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกพื้นดังไปทั่ว สลับกับเสียงฝีเท้าบางอย่างที่ตามมาติดๆ เสียงนั้นเหมือนมือเปล่าตบพื้นดินทีละจังหวะ เมื่อเทนหันหลังกลับไปมองเขาเห็นเงาผู้หญิงอยู่ห่างออกไปไม่ถึง3 เมตรร่างของเธอยังคงลอยต่ำดวงตาจ้องไม่กระพริบเทนกัดฟันแล้ววิ่งต่อสุดแรงต้าหยุดตรงแนวรั้วเทนวิ่งมาถึงพอดีและกระชากแขนเขาให้วิ่งต่อแต่ต้ากลับจ้องออกไปนอกรั้วเหมือนคนถูกสะกดนอกรั้วตอนนี้มีแบงค์ยืนอยู่จริงๆร่างกายเขายืดตรงสวมชุดทหารแต่รองเท้าหายไปตาทั้งสองข้างกลายเป็นสีดำมีเงาผู้หญิงอีกตนยืนอยู่ข้างๆโดยหันหน้าเข้าหาแบงค์หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเทนรีบดึงต้าให้หันกลับแต่ร่างเขานิ่งเหมือนหินจังหวะนั้นเงาผู้หญิงจากด้านหลังพุ่งเข้าหาทั้งสองคนทันที ลมเย็นเฉียบปะทะหลังคอเหมือนมีบางอย่างกรีดเนื้อช้าๆเพ้นผลักต้าข้ามรั้วไปด้วยแรงทั้งหมดและตามเข้าไปทันทีเสี้ยววินาทีนั้นเสียงหายใจในหัวหายไปทันทีความมืดที่เคยไล่หลังกลับหยุดลงตรงแนวรั้วพอดีเขาและต้าหายใจหอบหนัก อยู่บนพื้นดินที่แห้งผิดปกติไม่มีไอน้ำไม่มีโคลนไม่มีเงาหญิงไม่มีแบงค์รั้วอยู่ด้านหลังแต่ด้านหน้ากลับกลายเป็นป่าที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนอับชื้นและเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พวกเขามองหน้ากันโดยไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนหรือข้ามเขตอะไรมากลิ่นเหล็กสนิมลอยเข้าจมูกจนต้องกลั้นหายใจไม่มีเสียงใบไม้รอบตัวไม่มีลมไม่มีแมลงต้าหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องรอบๆพวกเขาเริ่มเดินลึกเข้าไปโดยไม่รู้ทิศทางทุกก้าวที่ย่ำลงไปเหมือนอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวได้เทนหยุดเดินเมื่อได้ยินเสียงกระซิบในหัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของเขาเองเป็นเสียงผู้หญิงแหบๆกระซิบชื่อของต้าอยู่ซ้ำๆด้วยจังหวะเนิบๆช้าๆต้าเริ่มตัวสั่นน้ำตาไหลอาบหน้าเสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทางบางครั้งดังจากใต้พื้นบางครั้งเหมือนมากระซิบที่ข้างหูเทนพยายามพูดปลอบแต่ทุกคำพูดเหมือนถูกกลืนหายไปในความหนาแน่นของป่าลมหายใจของต้าเริ่มขาดเป็นช่วงๆเขานั่งลงแล้วอุดหูแน่นแต่เสียงยังคงดังอยู่ในหัวเทนพยายามพยุงต้าให้ลุกขึ้นแต่เขากลับรู้สึกว่าพื้นที่ยืนอยู่เหมือนจมลงช้าๆหลุมโคลนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้าต้าตัวกลิ้งลงไปในหลุมทันที เทนรีบยื่นมือคว้าไว้แต่จับได้เพียงแขนเสื้อใบหน้าของต้าเต็มไปด้วยโคลนข้นและเศษเนื้อเหมือนกากศพด้านล่างหลุมมีเสียงคนกระซิบซ้อนกันเป็นร้อยเสียงมือสีดำคู่หนึ่งโผล่จากโคลนมาจับข้อเท้าของต้า ดึงลงไปอย่างไม่ปราณีเทนลากตัวเขาขึ้นสุดแรงแต่สู้แรงต้านไม่ไหวต้าถูกดึงหายไปช้าๆเหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน เทนยืนตัวแข็งอยู่ข้างหลุมโคลนมือเขายังยื่นค้างอยู่กลางอากาศยืนตาค้างไม่กระพริบหลุมตรงหน้าค่อยๆกลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิมไม่มีโคลนไม่มีร่องรอยพื้นแน่นสนิทเหมือนเพิ่งปูหญ้าใหม่เขาก้าวถอยหลังไปสองก้าวแล้วหันกลับวิ่งไปทางเดิมทั้งที่ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ไหนเทนมุดตัวลอดใต้กิ่งไม้ที่หนาแน่นฝนเริ่มตกจนเสื้อเปียกแนบผิว ความชื้นทำให้ลมหายใจร้อนระอุหน้าดินเต็มไปด้วยรอยเท้าเลอะเลือดแห้งเสียงฝีเท้าแปลกๆหยุดลงกระทันหันเทนชะงักนิ่งก่อนหันหัวไปดูเพราะได้ยินเสียงจากพุ่มไม้ข้างหน้าชายร่างเล็กเดินออกมาในสภาพเปื้อนโคลนหน้าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเขาคือแบงค์ดวงตาสั่นระริกเหมือนไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงเทนพุ่งเข้าไปคว้าตัวเขาไว้สัมผัสของมนุษย์จริงๆที่เขาเฝ้าหามาหลายชั่วโมง แบงค์พาเทนย้อนกลับไปที่ซากกระท่อมร้างที่เขาแอบหลบฝนอยู่กลิ่นเน่าเหม็นติดจมูกบนพื้นมีร่องรอยคนลากอะไรบางอย่างเป็นทางยาวแบงค์บอกด้วยสายตาเขาเห็นต้าเดินเข้าไปในป่าลึกแล้วไม่กลับมาอีกเทนเริ่มปะติดปะต่อสิ่งแปลกประหลาดในป่าความเงียบที่ไม่น่าไว้วางใจเสียงฝีเท้าที่ไม่มีเจ้าของและหลุมโคลนที่เขาเคยเห็นเทนกับแบงค์ตัดสินใจตามรอยเท้าต้าลึกเข้าไปในป่าทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความอึดอัดพวกเขาเจอเสื้อผ้าขาดวิ่นที่ดูคุ้นตาพร้อมกับเศษผ้าพันแขนของหน่วยทหารเทนย่อตัวลงหยิบขึ้นมาดูกลิ่นเลือดยังสดใหม่ห่างออกไปไม่ไกลมีเสียงน้ำไหลทั้งสองคนเดินตามไปจนเจอลำธารเล็กๆพวกเขาพบจันในสภาพอิดโรยนอนพิงต้นไม้ใหญ่ตาเบิกโพลงเหมือนโดนผีหลอกมาจันเล่าเหตุการณ์ด้วยเสียงแผ่วๆเขาเจอชายชรารูปร่างซูบผอมที่ชื่อเม้งพาไปหลบในถ้ำลึกกลางภูเขาแต่เมื่อถึงที่นั่นเม้งกลับเปลี่ยนไปเสียงหัวเราะบ้าคลั่งดังก้องถ้ำ ตาเขาเรืองแสงจางๆเหมือนสัตว์เท้านั้นมีรอยแผลคล้ายกรงเล็บจันหนีออกมาได้ในที่สุดพอรู้ตัวก็มาโผล่แถวนี้โดยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วทั้งสามคนรวมตัวกันแม้จะดีใจที่ยังรอดแต่สายตาทุกคู่ต่างเต็มไปด้วยความระแวงพวกเขาเดินต่อไปตามแนวสันเขาจนพบต้นไม้ใหญ่ที่มีเชือกผูกห้อยอยู่กลางอากาศกลางเชือกมีของบางอย่างแขวนไว้หัวกวางที่ถูกเจาะทะลุตาและยิ้มอย่างผิดธรรมชาติ กลิ่นเหม็นคลุ้งลอยมาตามลมท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นม่วงคล้ำต้นไม้รอบตัวเริ่มสั่นแม้ไม่มีลมพัดเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเห็นชายแก่ในชุดเสื้อคลุมดำเดินเข้ามาช้าๆดวงตาเขาเป็นสีเทาอ่อนไม่มีตาดำเทนจำได้ทันทีว่าคือเม้งเขาไม่ได้ดูเหมือนคนทั่วไปอีกต่อไปทุกย่างก้าวของเม้งทำให้พื้นสั่นเบาๆเสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้นในหัวของทุกคนเม้งพูดในใจพวกเขาไม่ใช่เสียงจากปากแต่เป็นคลื่นความคิดที่ส่งตรงไปยังสมองทุกคนเขาบอกว่าเขาเฝ้าพรมแดนนี้มาเป็น10 ปีเป็นผู้เฝ้าระวังไม่ให้บางสิ่งหลุดออกไปแต่ตอนนี้มันแข็งแกร่งเกินควบคุมสิ่งที่หลุดออกไปไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ผีแต่คือเงาที่หิวโหยมันจะจดจำคนที่หลงเข้ามาและดึงความกลัวพวกเขาออกมาทำร้ายตัวเองเทนเริ่มสั่นเหมือนกับเคยเห็นมันมาแล้วเสียงกระซิบในหัวเริ่มดังขึ้นกว่าเดิมทุกคนหันไปมองเทนพร้อมกันท่ามกลางความตึงเครียดเสียงปืนก็ดังขึ้น กระสุนเฉี่ยวหน้าจันไปติดต้นไม้ เทนสะดุ้งล้มลง คนในชุดทหารถือไฟฉายวิ่งเข้ามา เป็นต้าเองที่เทนเห็นตอนโดนหลุมโคลนดูดลงไป เขาดูอิดโรยแต่ยังยืนหยัดได้ เขาตะโกนให้ทุกคนถอยออกจากเทนแต่เม้งก้าวมาขวางไว้ ชายแก่แผ่กลิ่นบางอย่างออกมา จนต้าทำหน้าแหยงๆมือสั่นจนแทบควบคุมปืนไม่ได้ เม้งตะโกนด้วยเสียงจริงครั้งแรก เสียงที่สะเทือนฟังเหมือนทั้งเด็กและคนแก่ปนกัน เสียงนั้นเรียกบางสิ่งมาจากใต้ดิน เงาดำรูปร่างคล้ายเทนผุดขึ้นจากดินแฉะๆหน้าคล้ายมนุษย์แต่ไร้ดวงตา มันเดินเข้าไปหาทุกคนช้าๆ เทนตัวจริงทรุดลงกับพื้น เหมือนพลังถูกดึงออกไป ดวงตาเขามืดสนิทหายใจหอบถี่ ต้ากับจันยกปืนยิงใส่เงานั้น แต่มันหลบลูกกระสุนเหมือนรู้ทิศทางล่วงหน้า มันวิ่งเข้าหาแบงค์พุ่งทะลุร่างเขา แบงค์ชักกระตุกทั้งตัว ตาแดงก่ำ เส้นเลือดปูดขึ้นตามคอ เทนรวบรวมแรงวิ่งชนแบงค์ทำให้ทั้งคู่กลิ้งไปกับพื้น เงาดำนั้นแยกออกจากแบงค์ ร่างเขาทรุดลง เหมือนหุ่นเชิดถูกตัดเชือก เม้งก้าวออกมาเผชิญเงาดำนั้นโดยตรง เขากลืนวัตถุดำบางอย่างในมือ จากนั้นร่างกายก็เปลี่ยนไป ร่างเขาเริ่มไหม้จากภายใน ส่องแสงแดงวาบทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ เขาพุ่งชนเงาดำนั้นพร้อมกับเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่า เกิดระเบิดแสงที่ทำให้ทุกคนต้องหลับตา เมื่อทุกอย่างสงบลง เงาดำนั้นก็หายไป เหลือเพียงผืนดินที่เงียบงัน เทนฟื้นขึ้นมาท่ามกลางเถ้าถ่านของเม้ง แบงค์หายใจโรยรินแต่ยังรอด ต้าช่วยประคองเขาไว้ พวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งในความเงียบสนิท ดวงตาเทนกลับเป็นปกติ ไม่มีแสงแดงอีกต่อไป ทุกคนต่างรู้ดีว่าครั้งนี้พวกเขารอดมาได้ เพราะการเสียสละของเม้ง แม้เขาจะเป็นบุคคลที่น่ากลัวที่สุด แต่ก็เป็นคนสุดท้ายที่ยืนต้านเงาแห่งป่าพวกเขาเดินกลับออกจากป่าด้วยแสงยามเช้า ทุกก้าวเต็มไปด้วยรอยแผลและคราบเลือด ลำแสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องผ่านใบไม้ พวกเขาเจอรอยทางเก่าและป้ายเขตทหารที่เคยผ่านมาก่อน สัญญาณวิทยุเริ่มทำงานอีกครั้ง เสียงจากฐานดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางเสียงแตกพร่า พวกเขารายงานเหตุการณ์อย่างกระท่อนกระแท่น เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง พวกเขาพบเพียงกลุ่มทหารอิดโรยและเศษซากของผู้เฝ้าป่า พวกเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลภายในฐาน เขตต้องห้ามนั้นถูกล้อมรั้วทันที และประกาศปิดอย่างไม่มีกำหนด เทนนั่งเงียบมองออกไปยังแนวป่าที่ถูกปิดล้อม ความรู้สึกบางอย่างยังตามมาไม่หยุด เหมือนเงานั้นยังไม่หายไปไหน จันเริ่มฝันถึงเสียงกระซิบ แบงค์พูดลอยๆถึงแสงสีแดงที่เห็นทุกคืน ต้าเริ่มเขียนบันทึกเกี่ยวกับเม้งและเรื่องที่เกิดขึ้น เขาตั้งชื่อว่า หลอนล้ำเขต เพื่อเตือนภัยให้ใครก็ตามที่คิดจะล้ำเขตนั้นอีก เทนกลับไปประจำเวรเหมือนเดิม แต่บางคืนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจบางอย่างที่คุ้นเคย เหมือนใครยังยืนอยู่เขตรั้วตรงนั้น คืนหนึ่ง เทนตื่นกลางดึก เสียงกิ่งไม้ขูดหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้ง เขาค่อยๆลุกขึ้น คว้าไฟฉายส่องออกไป สิ่งที่เห็นทำให้เขาชะงัก เห็นเงาหญิงสาวกำลังยืนอยู่ในป่ามืด แต่อีกฝ่ายกลับยิ้มกว้าง และค่อยๆละลายหายไปกับความมืด เทนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนเดินกลับไปนั่งเฝ้ายามโดยไม่พูดอะไร หลายเดือนผ่านไป เขตป่านั้นยังคงถูกปิดเงียบ แผนที่ใหม่ของฐานโดนลบเขตต้องห้ามออกจากระบบ เทน จัน ต้า และแบงค์ พวกเขาไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เจออีกเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในป่าควรถูกทิ้งไว้ที่นั่น พร้อมกับเงาและผู้เฝ้าที่ไม่มีใครรู้จักกลางป่าทึบที่เงียบงัน จุดที่เม้งสละชีวิต เงารูปคนยังคงติดอยู่บนหินดำก้อนหนึ่ง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน มันยังเฝ้ารอใครก็ตามที่ล้ำเขตเข้ามาอีกครั้ง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าถูกใจท่านผู้ฟังสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Like กด Share และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ช่วยค่าข้าวก็ได้ครับ และช่องดงผวา7ก็มีระบบสมาชิก ให้ทุกท่านได้สนับสนุนค่ากาแฟเป็นรายเดือนแล้ว ในตอนที่คอมเมนต์ก็จะมีป้ายชื่อเท่ๆ และอีโมจิพิเศษให้ใช้กันด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ